สวัสดีค่ะ พบกับวิธีการติดตั้งชุดลากเรือ New Fortuner โฉม สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบันค่ะ ติดตั้งโดยไม่ต้องดัดแปลงตัวรถเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะประกอบตัวยึดปลั๊กเข้ากับตัวคาน จากนั้นขันหูลากเดิมของรถออกมาค่ะ ยกชุดลากเรือขึ้นทาบกับตัวรถค่ะ พยายามปรับให้ขายึดแนบกับขาคาซี และยึดน็อต เอ็ม สิบสอง คูณ สี่สิบ พร้อมแหวนด้านใต้ค่ะ ใส่หูลากเดิมกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิม และยึดน็อต เอ็ม สิบสอง คูณ สี่สิบ สอง ตัวเพิ่มเข้าไปค่ะ จากนั้นรีเช็คขันน็อตทุกตัวให้แน่น เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานลากจูง สรุปแล้วคัสซีหนึ่งข้าง เราจะยึดน็อตไว้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นำชุดหัวบอลใส่เข้ามาในกล่องกลางของชุดลากเรือค่ะ ใส่สลักล็อกให้เรียบร้อย และขันน็อตสแตนเลสด้านใต้ เพื่อป้องกันชุดหัวบอลสั่นขณะใช้งาน เท่านี้งานติดตั้งชุดลากเรือก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ติดตั้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสวยงามโดดเด่นไม่ต้องดัดแปลงตัวรถ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ